ครับตอนนี้ครับกำลังครับออกจากหนองคายครับกำลังจะไปนะครับแล้วครับบ้านหนองสองห้องมาครับนี่ตำบลค่ายบกหวานครับ อำเภอเมืองครับจังหวัดหนองคายครับจะไปครับสนามบั้งไฟหนองงูเหลือมครับครับเมื่อนี้ครับกับตรงกับวันที่ 4 มิถุนายนครับ 2566 ครับนี่ครับกำลังออกไปครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเส้นทางครับสนามหนองงูเหลือมครับ ป้าย ครับเส้นทางนี้ครับมันจะ มุ่งหน้านะครับสู่จังหวัดอุดรธานีครับจากหนองคายครับไปอุดรครับนี่ครับก็จะผ่านครับฟอร์ด ผ่านนะครับ MG ครับผ่านแมคโครนะครับ ผ่านโกบอนครับมาสด้า ไปครับ กำลังครับสร้างครับถนนหนทางครับโอ้ ก็เจริญครับไปนาครับนี่ครับเส้นจังหวัดหนองคายไปอุดรครับ กำลังจะเฮ็ดหมองยูเทิร์นครับเนี่ย นะครับจะน้อยครับไก่จะถึงนะครับสี่แยกนะครับหนองสองห้องครับ นี่นะครับพ่อขับมานะครับจากหนองคายครับประมาณครับ 7-8 โลเนี่ยแหละครับ ที่นี่ครับมันจะหอดสี่แยกครับ ไฟแดงครับเลี้ยวขวานะครับจะไปทางอำเภอทาบอครับศรีเชียงใหม่ครับอำเภอสังคมครับ ที่นี่ครับตรงไปก็จะไปทาง จังหวัดอุดรธานีครับ นี่ครับไก่กำลังครับจะเลี้ยวซ้ายครับไป นี่ครับเลี้ยวซ้ายครับไป สนามครับหนองงูเหลือมครับไปทางอำเภอนะครับ อบต.ค่ายบกหวานครับ นี่ครับเลี้ยวครับสี่แยก ครับเลี้ยวเข้ามาแล้วครับ นี่ครับมันจะเป็นนะครับบ้านหนองสองห้องครับนี่ครับ ครับสี่แยกเบรกจักหน่อย ตรงครับ ตรงเข้ามาเรื่อยๆครับ นี่ครับมันจะมีอย่างครับเพื่อนโรงเรียนอย่างนอเนี่ย โรงเรียนค่ายบกหวานวิทยาครับนี่ครับ ผ่านโรงเรียนค่ายบกหวานวิทยาครับ ตรงอย่างเดียวครับ ถนนเส้นหลักเลยครับ นี่ครับตรงเข้ามาเลยครับมันจะ มี ทางแยกครับ ให้พี่น้องครับ เลี้ยวขวาครับนี่ครับไปฐานจุดบั้งไฟครับโอ้มีหอดบอกตัวนี้ครับเนี่ย ดีครับอ๋อ อันนี้หมู่บ้านเนี่ยเนาะครับ <laughs> เวียนไปซีหมู่บ้านครับ บ้านโพนตาล ครับเป็นหมู่บ้านโพนตาลครับตัวนี้ครับ ก็ไปตามถนนเส้นหลักแล้วครับตัวนี้ครับ โอ้มีป้ายบอกครับนี่ครับ ไปฐานจุดบั้งไฟครับอ๋อมีป้ายบอกครับดีลากมันเป็นครับสนามหนองงูเหลี่ยมครับ นี่ครับ เข้าบ้าน โคกสำราญครับ บ้านโคกสำราญครับโอ้ดีครับนี่ครับมีป้ายบอกตลอดทางครับนี่ครับไป จุดบั้งไฟครับโอ้มีลูกศรบอกครับดีมากเลยครับ สนามบั้งไฟครับน่าจะอยู่บ้านนี่แหละครับนี่ครับโรงเรียนนะครับบ้านโคกสำราญครับที่ส่วนหลายครับพี่น้องครับจับ GPS ครับ ก็มาฮอดนี่แหละครับแต่ ตอนนั้นครับยังไม่รู้ว่าทางเขา ไปสนามบั้งไฟมันอยู่ทางไหนครับเดี๋ยวถามเบิ่งครับอันนี้ครับนี่แหละครับบ้านโคกสำราญนี่แหละครับคือสนามบั้งไฟครับสนาม หนองงูเหลี่ยมครับ ตรงนี้ครับรถ10 ล้อตันทางครับนี่ครับโรงเรียนโคกสำราญครับ นี่ครับ โรงเรียน นี่ครับโรงเรียนโคกสำราญบ้านโคกสำราญครับนี่ครับไปทานจุดบั้งไฟครับมีป้ายบอกอย่างดีครับไป นี่ครับพอเลยโรงเรียน บ้านโคกสำราญมาจากน้อยครับ นี่ครับพี่น้องครับเลี้ยวซ้ายครับตรงนี้ครับอย่าเลยนะครับเด้อ นี่ครับไปฐานจุดบั้งไฟครับนี่ครับเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายครับไป ตรงไปเรื่อยครับที่นี่ครับ จากทางคอนกรีตครับมันก็จะเป็นทาง ลูกรังครับที่นี่ <laughs> ครับ ตรง ไปเรื่อยๆแล้วครับมีทางเส้นเดียวครับตัวนี้ครับทางคอนกรีตเส้นเดียวนี้แล้วครับ พี่น้องครับครับตรงมาเรื่อยๆแล้วครับ ไปสนามหนองงูเหลี่ยมครับ ครับกำลังนำก้นน่าจะเป็นรถบั้งไฟครับตอนนี้ นี่ครับเส้นทาง นี่ครับเอาแล้วครับที่นี่ครับ ทาง ลูกลังครับไง ทวนทวนครับที่นี่ <laughs> เอาแล้วครับถึงทางลูกลังครับตัวนี้ ขี่ซาดอกมันไง ครับพี่น้องขับมาครับจะพอสามแยกครับก็ตรงไปครับ สังเกตง่ายๆครับเส้นทางนี้ครับมันจะมีห้อยรถหรอกครับเที่ยวหลายๆหรอกครับเนี่ยไม่ต้องเลี้ยวซ้ายครับตรงอย่างเดียวครับ นี่ครับตรงเข้าไปครับ ดินก็เป็นซุ่มๆนะครับสงสัยเมื่อคืนนะครับฝนตกครับ ตอนนี้ครับ ประมาณเวลา9 โมงครับก็ยังบ่ให้มีแดดครับเป็นครึมๆครับ ครึม ฝนบ่ครับครึม นี่แหละครับพี่น้องครับมันถึงสามแยกครับ ต้องเลี้ยวขวาครับที่นี่ครับตรงไปประมาณนะครับเด้อครับนี่ครับ เลี้ยวขวาครับ ทางจะเริ่มเป็นเส้น น้อยลงครับที่นะครับ ตรงเข้ามาแล้ว นี่นะครับวัน เวครับ <laughs> ไป สวนทางกันไปเลยครับไปได้ขั้นเดียวครับตัวนี้ครับโอ้ยลุบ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  แต่ถ้าเจ้าเฮ็ดดีครับมันจะมีทางออกอีกเส้นหนึ่งครับ อันนี้เป็นทางเข้าครับ ก็อาจจะ ขรุขระเล็กน้อยครับ ไปเร็วบ่ได้ครับไปได้ช้าๆครับตัวนี้ ขี่มาว่ามันขี่มาประมาณจากโรงกินแฮก็ประมาณโลนึงครับโลกว่าๆแล้วครับจะเข้า2 โลแล้วครับ ไปฐานจุดบั้งไฟ นี่ครับมันสวนกันลำบากครับทางมันเส้นน้อยครับ ก็ต้องมีฝั่งหนึ่งถ่าก่อนครับ ผมครับมันไปได้สองทางตรงไปก็ได้ครับ เลี้ยวขวาผมเรียกทางเลี้ยวขวาครับไป ปกติสินี่ในเป็นขาออกครับแต่ ตัวนี้ครับขาออกยังไม่มีครับขาเขาลังครับตัวนี้ <laughs> ลังเขาอย่างเดียวครับตัวนี้ นี่ครับเส้นทางครับ มหาโหดอยู่ครับเนี่ย <laughs> รถเก๋งอาจจะมหาโหดครับแต่รถกระบะอาจจะ ไม่มีปัญหาครับ <laughs> มีป้ายบอกครับนี่ครับ ชิป มีบริการครับรับฝากรถครับ มอไซค์20รถใหญ่50ครับไป นี่ครับถึงแล้วครับสนามหนองงูเหลี่ยมครับ หาหมองจอดรถกันครับที่นี่ งานไงครับ
มองใกล้ๆไม่ต้องมองไกล ก็ยังมาอยู่ครับ พิกัดตอนนี้200ผ่าน
200ผ่านครับเอาครับ
ยังมาอยู่ มาอยู่ครับ ก็ยังมาอยู่ มาอยู่ครับพิกัดได้ซาว พิกัดได้ซาว พิกัดได้30พิกัดได้30มาอยู่ครับ มาอยู่ครับ มาอยู่ครับ40ผ่าน เหลือครับ พิกัดได้245
ผ่านครับ